พม่าบุ๊ก อุตะ อะไรนะมึงได้กับเด็กพม่าแล้วเหรอกับมึงเสียโกงครั้งที่สามไปนะอีเค
ครั้งเดียวมันก็ท้องได้นะเว้ย
ธนาคารนะครับคนดีนะครับ
ภาษาไทยได้ไหม
เรียนภาษาไม่ยากหรอกครับภาษาไทยง่ายฟูๆเลยครับ ရဲပြောရင်ကောင်းမယ်နော်ရအောင်ကိုစံတရားมาလိုက်မြို့စေးမဆွဲဖို့မှာထားတာအခုနေထိုင်းမောက်ဆွဲနေမလားရအောင်
ငါဘယ်ထိုင်းမှာတော့ကြရမှာလဲ
မင်းငယ်ဟုတ်ပါတယ်အေးယော
นี่อาหารพม่าเหรอ หน้าตาดูน่าอร่อยเนาะ
เฮ้ยกินเลยกินเลยเนี่ยอันนี้มันยังไงเย่อร่อยมาก
เฮ้ย ว่ามึงบอกไปตรงๆเลย
หรือมึงต้องย้ายห้องหนี ถ้าลูกมึงออกมา มันต้องชื่อมะขีดเหรอวะ
ဟာမင်းစကားတွေအများကြီးပြောနေမင်းကောင်မလေးကိုချစ်လားမချစ်ဘူးလား။ သူ ကမင်းကိုချစ်တယ်လေ။ သူ ကမင်းကိုချစ်လို့လားကွာ။
คุยอะไรกันอะบอกเรามั่งดิ นอนกันเอากันแค่คืนเดียวอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าต้องรักกันนะเว้ย
ဒါမဲ့ကျွန်တော်ခေကိုချစ်တယ်လေ
โอ๊ย ช่วยพูดอะไรมันฟังเข้าใจหน่อยได้ป่ะ
หันมองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรากความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไรกิ่งใบมันก็ไปไกลเท่านั้น ฉันยิ้มให้กับความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปด้วยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย
ผมรักคุณครับ
ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจเป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไป